นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ที่ท้องทุ่งนานะครับ นี่จะเป็น ภูเขานะครับที่ เป็นทางภาคอีสานนะครับ ทางนี้นะครับ ภาคอีสาน ภาคอีสานภาคเหนือไปทางนี้นะครับ นี่จะเป็นภาคอีสาน ก็เดี๋ยว เราไปดูกันต่อนะครับ ว่าจะมีคนมาตกปลาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับ วันนี้เห็นรถคันนี้มาจอดนะครับ ต้องมีคนมาตกปลาแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ เดินไปนะครับ เดินตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เขาจะได้ปลาเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูด้วยนะครับว่า จะมีปลา หรือเปล่านะครับ ปูทำอะไรกันครับ ใช่เขาผสมพันธุ์กันหรือเปล่านะครับ ปูเยอะมากๆนะครับ นี่ก็ใช่นะครับ ปู เห็นนะครับนี่รู นี่ นะครับ แต่อันนี้เขาทำอะไรกัน ก็ไม่รู้นะครับ น่าจะผสมพันธุ์กันนะครับ ครับ ดูครับดูสักพักก่อน ผสมพันธุ์กันจริงด้วยครับ นี่จะเป็นปูธรรมชาตินะครับ เป็นปูนา ครับ นานไปหรือเปล่าครับ ครั้งแรกนะครับที่ผม เห็นนะครับ ปูผสมพันธุ์กันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันดีกว่านะครับ เสียเวลากับปูผสมพันธุ์กันอยู่ ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปดู คนตกปลาดีกว่านะครับ อาจจะเป็นญาติพี่น้องนี่นะครับ มา ตกปลานะครับ แล้วก็จะมาดูนี่ครับ สถานที่ปักเบ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะปักได้หรือเปล่านะครับ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ยามเช้าๆนะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ว้าวว้าว ทางนี้น้ำเยอะนะครับ น่าจะปักเบ็ดได้อยู่ มาสำรวจนะครับ สำรวจพื้นที่ที่จะ มาทำคลิป ปักเบ็ดนะครับ กี่โมงแล้วไม่รู้ เดี๋ยวดูกัน โมงเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้า น่าจะปักเบ็ดได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ น้ำจะเยอะหน่อย ว้าว ไปยังไงเนี่ย รกมากครับ ไปทางนี้ดีกว่า ฝนลงเม็ดนะครับนี่ ฝนลงเม็ดว้าว โอ้โหน้ำเข้าครับ โอ้โหเซ็งเลย ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ยทางนี้ปักเบ็ดได้แล้วครับ เดี๋ยวมาปักเบ็ดทางนี้ดีกว่า แต่ว่า จะมีเถียงนาหรือว่าอะไรให้ พักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆนะครับ มีปลาแล้วแน่นอนนะครับ ดูแล้วนะครับ ดูจากสภาพแล้ว น่าจะมีปลาแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นคลองอีกคลองหนึ่งนะครับ มีโต่งด้วยครับ มีโต่ง เขาเรียกอีโต่งนะครับ ที่บ้านผมก็เรียกอีโต่ง ฝนลงเม็ดปล่อยๆนะครับ ถ่ายวิดีโอครับ ได้ปะ
หากมาพักนึงลูก
ครับ โอ้
ได้คนตกคนที่ก็ได้
<laughs> บ่ได้อย่างน้อยเลยที
ได้ตัวตัวนี้ลูกไปไหน
ครับ ได้แต่ปลาขะแยง
จ้ะ
โอ้หักบ่เนี่ย
หักดอก โอ้ยแต่ละมันไหลนะลูกจะได้นี่มันบ่ได้ใช่ไหมลูก
เบิ่งเลย โอ้ปลาขะแยงไรเนาะ
จ้า
โอ้
เมื่อวานนี้ได้หลายอยู่ป่ะปลากระเยง
ครับ เดี๋ยวก็ได้ครับเดี๋ยวก็ได้
ครับ บ่ค้านก่อนนะลูกก็ได้
โบครับโบครับ
ควรแต่ทายให้หันนั้นได้กว่า
อ๋อมาคือกันดิ
เออมากว่า
นั่นน่ะ
มาพร้อมกันนี่
มาพร้อมกันนี่ดิ
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ
ครับ
ไอ้พุ่นเป็น ตาทำท่าตรงนำเด้อ <laughs> หานทานใหญ่อันนั้นน่ะ
ตอนนี้ต้องมันได้ป่ะ
ครับ เบิ้งก่อน โอ้ฝนตกสิคือสิทึกดีเนี่ย ทึกทึกทึกเดี๋ยวผมกลับมาเบิ้งกลับมานี่ได้เป็นหมกคุณนั่นน่ะ <laughs> โอเคครับก็ ไปดูอีกหานหนึ่งนะครับ โอ้ ได้บ่ <laughs> ทางลำบากมากครับ เออ โอ้เป็นตาเฮ็ดบ่นอนแท้ เป็นตาเฮ็ดบ่นอนแท้
โอ้ก็มาคือร้านห้ากินมึงไหมว่าผู้ใด
<laughs> ได้ปะ
อากะมา
โอ้
โอ้ยไม่นะ กัน
มาของป่ามันเนี่ย
โอ้ยจะมาตรงจะ มันเป็นยัง เห็นบ่
โอ้ตกไงเลย โอ้เดี๋ยวเอามาให้ครับ
โอ้ยตัวใหญ่แปลงตัวน้อยๆนะเขาแอคตัวใหญ่ ปลาคอปลาดุกมาคือ เนี่ย ป้าน่ะอากะมาตรงจังว่านะ อากะมาความใจเศร้าขนาด
ไปเบิ่งกันมาคือกันนะ ได้หั่นปลาเขายังไงกันบ่
เออมันปลาคอยัง อย่างปลาท้ายยายเศร้าฮะ
เฮ้ยปลาเขายังหรือปลากด
เนี่ยปลา
ลูกปลากดวะ
คอยัง ตัวน้อยๆหรอ ตัวเล็กๆหรอ ใช้ช่วงดีมา ใช้ช่วงดีมาบ่ได้ พอรักษาคนเดียวละอุ่นอยู่ก็
โอ้ลงข้างในปะเนี่ย
โมตะวัน
ลงข้างในบ่
โอ้ยไงแดงกับพันนกของเพื่อนเออไม่ใช่พัน โอ้ยสาวคึกคัก
เอาเลย
แล้วกระเป๋าตังค์ก็จะเอามานั่นบนเอาถุงมาใส่พะหน้านะถุงใส่อะไรอย่างใส่ก็นั่งขนาดนั่งกระจิ้งขนาด มันป่นนะเข้าใจบอกป่นมันตก
ครับเข้าใจ
แล้วหน้าก็เอาอุปกรณ์นะถุงทิ้งตรงนั้น
มันบ่รู้ว่าสิตกแล้วที่เอาผมว่ามา
นี่ว่าเอาไป ยังบอกมาผมยังไงครับได้เนี่ยยังบอกมา แล้วก็ยังบอกให้ไปตรงเต็งไว้หน้ารถเจ้าของ คิดทางไหนมาคุณ
เอาตอนมาบ่ตกเลยล่ะมาเบิ่ง
เข้ามาตอนไหน
เบิ่งอันไหนก็มาดับมัน
เข้ามาตอนไหน
ดับกุ้งน่ะ
บักเมาะ
งอ
บักเมาะมาใส่ก็ใส่อยู่ไหนใส่อยู่
ไปอยู่นี่บ่ไปดู มา
ใส่ถึงไหน ผมคืออะไร แต่ว่า
ไปดิ
ตลอดเวลาเนาะไม่มาเป็นดูแบบดูไหมแล้วดูแบบแล้วเนี่ย ดูมันผมเอาผม เนี่ยไปมาไอ้มันเอามันไปต้องรีบเห็นนะจะที่รถ
อะไร
เรา เออน่าจะ น่าคือ นี่เหมือนกับดูข้างดู
ไปดู โอ้
เอาอย่างบ่ไอ้นั่นน่ะ เข้าไปบ้านรถจังว่านะ
โห ตรงปากก่อน จังว่า
ว่าไปท้ายยายเต่า
ถ่ายมาแล้ว
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออไอ้ป่ามันดีดยุ่งใจเห็นบ่
เห็นเห็น
เต้นแล้วบ่
โอ้ จากตัวสีตัวบ่
ห้าตัว
ห้าตัวสั่นดิสั่นดิ โอ้ บัดทึกคึกจังอะเนาะ
เออนี่น่ะจังซี่น่ะจังมาทายแล้วก็แล้วถูก
โอ้
ใจบ่ มันจังได้เห็นน้ำมอกกินป่าพร้อม
โอ้มาข้างหน้าแนวหน้านี้น่ะ นี่มาอัน ทดสอบก่อน ยับไป ยก
เอากระยกไหมนะฮะ โอ้มันคือ ไอ้ตั้มเว้ย มันบ่คือมืออาชีพหรอก บ่คือไอ้นั่นหรอก
โอ้ เห็นคือมันกระซิบเนี่ยเนาะ อะไร
เนี่ยกด
ตัวนี้ดิ
กดไป เออ โอ้ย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 ตอนขาดกัน
โอ้ เอาอีกเอาอีก
ไหน โอ้ย
โอ้ยหัดไว้หน่อยเนาะ เดี๋ยวหากินเด้อ
ลดลมแล้วก็เอาไป ยกแล้วก็เข้าไป ยานลดลม ที่ทานไปย่าง
<laughs> เพิ่นสิว่าใส่ก็สิ เอ้าแล้วมันคือบ่ทึกอ่ะ
เอ้ามันก็โดนๆทึกมันเนาะมันก็ใช้เวลาบ่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บทึก
ทึกเป็นเที่ยดิ
ทึกเป็นเที่ยมัน มันทึกเป็นเที่ยมันบ่แม่นว่าไอ้นั่น
เดี๋ยว เอาให้มันทึกก่อน
ฝนตกแฮง
ได้หรอวะ
เอายกไหม
ได้ลอย
เอายกรถ เราได้ไปยามฝนมันตกแฮงมันบ่มีหยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบ่คือดอก
ครอบครัวเขาก็ให้เขาเลี้ยงกันนี้
เที่ยหน้าน่ะเอา ยืมไอ้
โอ้ยมันจะเป็นต้อง
วิ่งเอากำลังรถเท่าละแกละ
โอ้ยอันเข้าส่วนทุกเมื่อ ขุด
ยกกับส่วนน่ะดีละ ทิ้งกันทรายก็ยังบ่ปลูกอ่ะ
กำลังขยาย วังหันตอนแม่สีอยู่นั่นโว้ เต็มสวน
เต็มส่วนอันนี้ไปมาไปไหนตาย
ซีดยา
โอ้ไปที่เป็นอย่างก็ได้ก็เดียว
จัง ไอซาได้ว่าไปซีดยา
ว่ามันแบบว่าถ้า5 4 ปีน่ะมาปลูกหลายๆจากสองเทียสามเทีย
ไอพรออกมาปลูกอยู่ เอามาให้ปลูกอยู่ แต่บ่รู้ว่าเรือบ่
แล้วมันตาย ยังบ่ไปเบิ่ง
แล้วในมันสิขึ้นบ่
ในไหนมันบ่มีไหน
บ่มีในบ่
บ่มันออกมาเป็นปีน้อยๆรุ่นนี้เลยไงรุ่นนี้เลยแต่เอาเกียร์มันน่ะปลูก
โอ้ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนปลูกไว้แล้วล่ะไอพรออกมาให้ออกมาแต่เพชรบ่
เพราะว่า ปีนั้นไอ้บ้องไป เข้าไปในส่วนนั้น
โอเคครับก็เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ไป ดู พี่ชายนะครับโต่งปลานะครับ อีกหน่อยก็คงได้มาปักเบ็ดแล้วนะครับ เพราะว่าน้ำก็ขังเยอะแล้วนะครับผม ได้บ่ครับ
บ่ได้เขาเป็นบ่ทึกบ่
ฮะ
คนทึกบ่
ทึกอยู่
คนนี้ดิเนาะ
บางครั้ง
ถ้าเป็นโดนทึกบ่
<laughs> ดู
บ่ยนกจะลอยจะลอยไหลแม่ก็มาให้ว่าลูก
ครับ
มันบ่เป็นตานะ
โอ้กระใจทอเก้าก่อนเนี่ย บ่ไปหน้ามาหลังเลยนะ
บ่ได้ ฮะ
บ่ไปหน้ามาหลังเลย
จ้ามันบ่ได้
ครับ
เลยเลาะเมียแล้ว
อ๋อกลับรถบ่
เลาะไปบ้าน
อ๋อเลาะไปนำห้องนี้บ่
จ้า
ครับผมไปก่อน
มันบ่ทึก
ไป
นี่ไอ้กล้องเว้ย
ครับ
ยกก็จะลอยจะลอยโดนๆที่เขาว่าเนี่ย ยกก็บ่ทึก
โดนทึกจาก กลุ่มหนึ่งก็ยังพอว่าบ่ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศท้องทุ่งนายามเวลาฝนตกก็คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทั้งชมคลิปและหนังขายานะครับก็ ขอให้สนับสนุนกันอย่างนี้ไปตลอดนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆขออนุญาตใช้มือเดียวนะครับขอบคุณมากๆนะครับก็ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จะทำในแนววิถีชีวิตคนบ้านๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับคลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม